ต่อไปราศีอะไรนะคะทุกคน ที่จะมีแต่คำว่าเพิ่มเพิ่มและก็เพิ่ม ไม่เพิ่มอะไรอ่ะทุกคนฟังให้ดีนะคะราศีนี้ให้ไปจับตาดู สมมุติ ปีนี้คุณมีเงินแสน แสนเดียว ยังไงยังไงปีหน้าคุณต้องมีสองแสนมีเป็นหลักล้านมีเป็นหลักห้าล้านคุณมีเท่าไหร่มันจะมีแต่คำว่าเพิ่มเพิ่มและเพิ่มสมมุติวันนี้คุณมี สี่ ห้า ทำงานได้ สี่ ห้า เป็นข้าราชการ สี่ ห้า ปีหน้าคุณจะได้ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ อะไรก็ว่ากันไป สมมุติว่าคุณน่ะเป็นตำแหน่งเลขาคุณก็จะได้ตำแหน่งเป็นเมียเจ้านายเออแบบว่ามันเพิ่มนะคะ ราศีที่จะมีแต่คำว่าเพิ่มเพิ่มและก็เพิ่มคือราศีมีนค่ะเอาเขย่ากระดิ่งกรี๊ด ราศีมีนนะคะดีใจกับชาวราศีมีนนะคะ คุณใครที่เป็นราศีมีนนะคะจงดีใจถ้าวันนี้คุณเป็นหนี้คุณอาจหมดหนี้ได้เลยนะเพราะคุณจะมีเงินเพิ่มแล้วเอาไปโปะหนี้ ถ้าคุณมีตัวแทนห้าคนคุณเตรียมมีตัวแทนห้าสิบคนห้าร้อยคนได้เลยราศีมีน นะคะหรือถ้าคุณมีสามีคนเดียวคุณเตรียมมีสามีคนเดียวนั่นแหละนะคะสามีจะไม่เพิ่มนะจ๊ะแต่คุณอาจจะได้ลูกเพิ่ม ระวังไว้นะคนราศีมีนคุณจะได้อะไรที่เพิ่มเพิ่มนะจ๊ะแต่สามีไม่เพิ่มนะจ๊ะสามีได้คนเดียวโอเคไหมนะคะ ก็จะไปเป็นลูกเพิ่มแทนนะคะอ่าทรัพย์จะเพิ่มอะไรจะเพิ่มก็ว่ากัน